กน <laughs> ใจว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> ใจว่ายน้ำไม่เป็น
เอาตรงนี้คุณรู้จักกัน
ใช้ฟองน้ำด้วยดู
ทำไมอ่ะ
ก่อนกระโดดเด้ <laughs> ไอ้ก่อนไอ้ก่อนกระโดดได้พิลึกมาก โหยโตขนาดนี้แล้วใช้ฟองน้ำมาดู สองนิ้วด้วยชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วด้วย <laughs> ชูสองนิ้วด้วยเร็ว แอปไหนแอปไหนเอ๊ะ <laughs> ใช้อยู่ใช้ฟองน้ำด้วย <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นครับ เอาว่ายเร็วเร็ว ว่ายมา กระตีขาดิ เอาไว้พ่อดู